เหรอ
<laughs> โอ้ เหนื่อยแต่ว่า
ไปไปไทยไป
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมพามาไทย ยูทูบ
นี่
อย่าบอก
เรียบร้อย
ไม่โคมา
เหนื่อยโพด
หนืดดีๆเลย ให้หน้าเนาะ
โอ้โห
แบดแบด
ทดสอบรถติด
ดักใช่
มันเรียนบ่ได้หรอกครับบางอันน่ะแหนบสิหัก แหนบมันสิหักแรงขนาด
ดัดดักนั่นดัก
บ้าผมเรียนขังในรถ นะครับผม
เรียนไทยก่อน
เรียนขังอ่ะ
โอ้โห
รถเท่ามันแห้ง
ยังโบกยังพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ
เฮ้ย
พุ่นน่ะ
บักแม่เกินบักแม่เอาไปเอาดินทางนอก
โอ้
มันเอาบ่ได้ดอก
อืมพุ่นน่ะ
รถเท่ามันแห้งไปบ่ได้
เฒ่าแก่หำสี่อยู่นั่นเฒ่าแก่หำ
นี่แต่เสียไรบักแม่ออกเลยนะ ไปครับรถอ่ะไม่ต้องไปเร็ว แม่มันสิหัก
อืดอืดไปดิ
รถมันแห้งอยู่แล้วไหม
อืม
ท่านนี้มันจะออกได้อีกวะเนี่ย
โอ้ขนาดรถเป่ายัง ห้อยรถเป่ายังนั่นเนาะ แต่น้ำห้อยเก่า
ไม่ใช่บังคับตัวเป็นคู่
อืม
ผู้ห้ำเด้
ทุกคำเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ เออ
เพื่อบอกว่า มีคนขายของไว้ครับเองอะไรเด้
โอ้จ้าจ้ามันเสียวผมไปทำ จ้าจ้ามันเสียวเดี๋ยวตัวตัวแล้ว
<laughs> ว่าดอกแม่ดิ
เนี่ยน้ำมันนี่เบิดแล้วตัวเนี่ย
นี่ครับ เออมาเติมมันมากไม่จ่ายกับพ่อยู่เนี่ย
ฮะ
ไอ้จ่ายกับพ่อยู่
เอานั่นนี่ที่ไหนล่ะ
เอ้ย
เอายังดิ
ไปเราดิ รถอยู่นี่ถังน้ำมันอยู่หลังรถผมนะพอลงมา
โอ้
เห็นไหม เนี่ยผู้ใดลบเนี่ย
เออ
นี่หน่อยเดี๋ยววะ
โอ้ กะบ่ถึง